รวยคูณสองนักร้องหนุ่มหมื่นล้าน ควงแฟนสาวไฮโซ เข้าพิธีหมั้นแล้ววันนี้ คุกเข่าขอแฟนสาวคนสวยแต่งงานไปเมื่อช่วงส่งท้ายปี 2564 สำหรับไฮโซหนุ่ม ก้องการุณ ซอโสธิกุล กับแฟนสาว ปรางอภินรา ศรีกาญจนา โดยหนุ่มก้องเลือกขอแฟนสาวแต่งงานที่คอนโดหรูในหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากเพื่อนๆและครอบครัวอย่างอบอุ่น และล่าสุดวันนี้ 18 มกราคม 2566 ก้องกรุณและปรางอภินรา ทั้งคู่ได้ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีหมั้นสุดเรียบง่าย บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีครอบครัวและเพื่อนๆมาร่วมงานกันอย่างอบอุ่น หนึ่งในนั้นคือ พี่เอสุภชัย ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วย สำหรับก้องกรุณ เป็นทายาทรุ่นที่ 3 แห่งตระกูล ซอโสธิกุล บุตร นางพัชรดา ณ สงขลา กับนายธวัชชัย ซอโสธิกุล เจ้าของซีคอนสแควร์ และธุรกิจอื่นๆอีกหลายอย่าง อาทิ นันยาง บริษัทซีคอน ไทยชูรสตาชดา นมตรามะลิ บางกอกเฮาส์บิลเดอร์ และเจ้าสาวปรางอภินรา ก็ดีกรีไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายพัฒนาองค์กรบริษัท เอเชียประกันภัย 1950 จำกัดมหาชน และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท ยูดิ้งไอไดฟ์ ประเทศไทย